ให้ปีนขึ้นมาหาที่ห้องสีชมพูจะรู้เรื่องหรือเปล่า ในพันนะในพัน หล่อถูกใจ
หล่อไหมจ๊ะ
ลองนอนดีกว่า
บางทีฉันมองตัวเองในกระจกฉันอยากได้ตัวเองนะบางที หลงตัวเองแบบโอ้โห ทำไมขนาดนี้ โอ้โห ไอ้ห่าให้ท้ากูด้วย กูต้องเข้าท่าไหมเนี่ย อยากเห็นแคมเรือจัง ไม่ได้เห็นมานาน ว่ายังไงแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ย
มาได้ยังไงเนี่ย มาเสียงสูงใส่ทำไม ตายแล้วนี่ปีนขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยฮะ
ก็ต้องปีนผาทหารยามมาเพื่อจะมาเอาจริงไง
บ้า
บอกว่าไงแล้ว
ทหารตั้งเยอะตั้งแยะเก่งจังเลยเนอะปีนขึ้นมาได้ด้วย
ก็ในเมื่อถ้าหากว่าของขวัญมัน มันชิ้นใหญ่จริงๆไม่อยากจะปีนขึ้นมารู้ว่าเสี่ยงก็ต้องขอร้องนะ
นี่แล้วอยากจะได้อะไรล่ะของขวัญมา ขอของที่มันใกล้ๆตา
ขอสร้อยนี้ได้ไหมไปขายแพง
แหม สร้อยเนี่ยมันถูกไปขอของที่มันใหญ่ๆเนี่ยที่มันใกล้ๆตา ขอสิ
สามารถผ่านมออกมาได้ไหมเพราะมันเป็นมันเก้าหมื่นใช่ไหมล่ะถึงจะไปขายต่อ
จะบ้าหรือไง
ซิลิโคนเท่าไหร่เก้าหมื่นใช่ไหมล่ะ
ประมาณนั้นแหละ
ได้ตังค์อยู่แต่มันน่าน่าจะแพงกว่าสร้อย
นี่เอาอย่างอื่นไม่ได้หรือไงล่ะจะมาเอาทำไมซิลิโคนอ่ะไปต่อเติมอะไร
ฉันจะฉันจะไม่ให้เมียฉันทำนมที่บ้าน
เมียเธอเหรอ
ใช่เมียฉันมีฉันมี
ทำไมเมียเธอไม่มีนมเหรอ
เมียฉันมีนมสองเต้าแต่ฉันจะให้มันเป็นสี่เต้า
คนนะไม่ใช่หมา มีทำไมหลายๆเต้าล่ะ
มาหกเต้าจ้ะ
เธอนี่เลอะเทอะจังเลยอ่ะ
ยอดนะ
ทำไมจะ จะบ้าเหรอมาสูงขนลุกหมด
ลุกตรงไหนบ้างอะ
ก็ขนลุกทั้งตัวเลย
หรอ ฉันลุกทีเดียวเลยเนี่ย
ในพัน
อะไร
ทะลึ่งจังเลยนะไอ้บ้า
จะทะลึ่งอะไรนะยังไม่ได้พูดอะไรทะลึ่งเนี่ย
แล้วอะไรมันลุกลุกเรา
คนลุกไง
นี่
ว่ายังไง
หอมสิ นะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยนะแม่
ทำไมอ่ะ
กันลิ้นกันเลี่ยล้อตาล้อใจกูตลอด
แหม
เวลาเดินเข้าห้องน้ำทำเป็นไม่ปิดประตูแต่
ไม่ได้ดูตัวเองเลยเนอะ
ทำไม
แก้ผ้าเดินว่อนนี่ไม่พูดเลย อวดสรรพคุณเหลือเกินแหมจะให้รู้สึกอะไรนะสิ แก้ผ้าเดินโชว์ตลอดเดี๋ยววันหลังก็ไปถ่ายโป๊ให้ดู อยากเห็นเหรอ
เขาเขาชอบนะเนี่ย แม่แม่ฉันเป็นคนชอบเดินแก้ผ้าโรคจิตแต่เด็กแล้ว
โรคจิต
โรคจิตชอบเดินแก้ผ้าเดินขึ้นเดินลงทุกวันนี้ก็ยังเดินแก้ผ้าอยู่เลย เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาผ้านุ่งสักตัวหนึ่งแล้ว
เห็น เออทำไม
มันน่าเกลียดนะ
เออเพิ่งรู้เหรอ
เออจริงเพิ่งรู้เนี่ยมานั่งคิดที่ห้ากูมีลูกแล้วคนหนึ่งเลยมาเดินแก้ผ้ายังไง
นี่ ถ้าลูกเห็นจะทำยังไงใช่ไหมล่ะ
นั่นน่ะดิไม่ไม่ได้ละไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วต่อไปต้องนุ่งผ้านะ
ใช่
นี่
นุ่งผ้า ผ้าพันคอ
เหนื่อยจะคุยกับเธอ ขอสักทีใช่ไหม เร็ว
ของจริงนะ
ขอหญิงเหรอ
ใช่ได้ไหม
บ้า เขินนะ
ขอหญิงนะ
บ้าเหรอ เขาเขินนะ เดี๋ยวนะ
ว่ายังไงทำไมตะตะโกนออกโอ้
เป้า เป้าแตกอีกแล้ว ใส่ตัวไหนก็แตก
เมื่อวานยืมชุดชุดคู่เจใส่
เออ
เป้าแตกขอโทษเขาตลอดเลย เดี๋ยวมีมียืมชุดใครใส่แล้ว
ใส่ตัวไหนก็แตกเนาะ
ได้ เดี๋ยวเข้าไปก็แตก
นี่
ทำไม
ขอหญิงจริงเหรอ
จริงๆพี่มาเป็นเมียพันธุ์ไหนพันแบบไปเยี่ยมจะหายก็หือลือมากเลยเขา
บ้าเหรอ
เห็นเน่า
เขาเป็นผู้หญิงนะ
เห็นเน่าหญิงทีแรกเนี่ย
อะไรเป็นอะไร
ความรู้สึกแบบ
มันหมายความว่ายังไงมันไม่เข้าใจเลย
มัน มันแบบ
เหนื่อยจังเลยอ่ะ
นะ
นี่
มาเป็นเมียพันดีกว่า
ถ้าขอเขาแล้วอ่ะห้ามคืนนะรู้ไหม
ไม่คืนหรอก
จริงนะ
ใช่
สัญญา สาบาน
สบายเลย
ทำไมแล้ว
อยากนั่งมองเลย
มาเขาเขินนะ ใช่หล่อจังเลยอ่ะ
แรกพบศพทางน่า น่ารู้ ลูกสาวจำนูนรักได้หรือ เปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ หัวใจแม็กกี้มีแต่เจ้า ทั้งเย็นทั้งเช้า คนคืน
ช่างหวานคำทม หาลมปลายลิ้น กลัวใช้จนชิน คำยิงสัก กลัวทำให้น้องต้องชอบช้ำช่างหวานน้ำคำให้ข้ามคืนต้องกลายเป็นอื่นทิ้งน้องร้องไห้
เชื่อใจ แม็กกี้ ไม่มีชอบช้ำอย่าด่วนใจดำรับรักได้
เชื่อไม่ได้
ไหม จ้องตา ดูสิพี่ไม่เจ้าชู้เชื่อเธอจงรู้จงเชื่อใจ
จริงอ่ะ
ถ้าพอเมื่อไร ให้แม่ไปขอ
เมื่อถึงเวลาที่พี่จะมา พี่จ๋าพี่จ๋า รีบมาติดต่อ คู่จิ้นแม่อาเขาว่าอย่างนี้ หลายคืนหลายปีที่ให้รอต้องรีบมาขอ กับพ่อจำรู้
ยังไม่ทันขอเลยได้ออกมาตัวหนึงแล้วนะ
ต้องจุดธูปบอกแล้วล่ะผิดผีนะเราอ่ะ
เธอนะพี่พี่
เธอนั่นแหละ
รูปนี้นี่สมัยกำลังแบบฮอตๆเลยนะ
กำลังอ้ออ้อ puppy love
เชื่อใจ แม็กกี้ ไม่มีชอบช้ำอย่าด่วนใจดำรับรักได้
เจ้าชู้
ไหม จ้องตา ดูสิแม็กไม่เจ้าชู้เชื่อเธอจงรู้จงเชื่อใจ ถ้าพอเมื่อไรให้แม่ ไม่ขอ
เมื่อถึงเวลาที่พี่จะมา พี่จ๋าพี่จ๋า รีบมาติดต่อ คู่จิ้นแม่อา เขาว่าอย่างนี้หลายหลายปีที่ให้รอ ให้รีบมาขอ กับพ่อ จะรู้ อุ๊ย ของทำไมเยอะแยะเนี่ยในพาน